ครับเก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับ ตามล่าหาเชลยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวันที่ 10 นะครับ คลิปวันจันทร์ที่ 10 สิงหา 63 นะครับ คารมครับตามคารม รอลุ้นรอชมกันนะครับ จะได้ตัวหรือไม่นะครับวันนี้ ตรงนี้ก็มีนะครับ หนุนหลายคำนะครับ นี่ก็มีนะครับ เสียงอาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินไม่รู้รถเยอะ เหมือนเดิมนะครับมากับเจ้าเทพสายแห้วนะครับ เทพสายแห้วนะครับ จะแห้วหรือเปล่านะครับ วันนี้ รอลุ้นรอชมกันครับ ตรงไหนดีตรงไหนดี ลง ครับก็เป็นหมายที่2นะครับ ก็รอลุ้นรอชมกันนะครับ นี่อากาศกำลัง6 โมงเย็นนะครับ ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ก็รอลุ้นรอชมกันนะครับ เมื่อกี้ตัวเมียก็ปล่อยไปแล้วนะครับ260นะครับรหัส260ปล่อยไปนะครับเป็นตัวเมียนะครับก็ รอลุ้นตัวต่อไปนะครับจะได้ตัวหรือไม่นะครับมีเสียงใหญ่เยอะแยะเลยแถวนี้ ขาล้มด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับเจ้าเทพสายแห้วหมายที่2 กัน นี่ครับล็อกขาบนนะครับ ล็อกบนเข่านะครับ นี่ครับ ล็อกบนเข่านะครับ เหนื่อยครับมีเหนื่อยครับตัวนี้ คืนซิ่งวิ่งให้ทันนะครับ <laughs> ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับเสียงใหญ่ ดูเกล็ดแข้งเกล็ดอะไรครับ นี่ครับ นี่ ล็อกบนเข่านะครับ ตะกั่วลูกใหญ่ยังลากไปประมาณ1 เมตรนะครับ ลากหนีไป แต่ไม่พ้นแล้วครับ เจอคืนซิ่งครับ คืนซิ่งวิ่งให้ทันนะครับโอ้ยเหนื่อย <laughs> ไม่ได้วิ่งนาน ส่วนคืนซิ่งครับนี่แหละครับวิ่งให้ทันครับคืนซิ่งวิ่งให้ทัน ทำเองครับ สายต่อ มันสั้นมันอะไรนะครับที่จริงผมออกแบบมาของผมนะครับผมก็ต่อมา ผมก็ค่อยศึกษาไปมัน แบบนี้ มันน่าจะโอเคด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมทำมั่วๆนะครับ ก็ให้เข้าใจกันด้วยครับดูครับ ถ้ามันได้ล็อกเข้าข้อมันก็ อยู่เลยนะครับ ขนาดถอดยังถอดไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวกัน เอา เดี๋ยวก็แข่งฮักนะ นี่นะครับ เจ้าเทพนะครับดู นี่ เมื่อกี้ก็เข้าเป็น2เป็น3นะครับ ปล่อยนะครับ เมื่อกี้ตัวเมีย นี่นะครับระบบการล็อกนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะทำมั่วทำซั่วนะครับ มันจะอยู่ ระดับของมันเลยนะครับ นี่ขนาดเข้าอันที่ไม่สวยนะ <laughs> สังเกตปลาย จำได้เลย ไม่ใช่ทำมั่วทำซั่วนะครับผมทำออกแบบของผมเองนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ บางคนสายยาวครับผมสายสั้นนะ จะให้มันล็อกเข้านิ้วเข้าคอได้ง่ายนะครับ นี่ครับ นิดเดียวครับ คืนซิ่งวิ่งให้ทันนะครับคืนซิ่งวิ่งให้ทันนะครับ กับเจ้าเทพนะครับเจ้าเทพสายแห้วนะครับ ธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นเสียงใหญ่นะครับคามสวยนะครับ ดูครับไม่ยกปีกแน่นอนครับ ตะเกียบตูด ดูดิ ก็ไม่ชิดไม่ห่างนะครับแต่ว่าเน้นไปชิดนะครับคามสวยนะครับตัวนี้ เป็นเสียงใหญ่นะครับไม่รู้กี่กุกนะครับน่าจะเป็นกุกเดียวนะครับที่มันรหัส260นะครับนี่261นะครับ รหัสตัวนี้261นะครับเสียงใหญ่ คารมยังไงไม่รู้นะครับ ฟังดูไกลๆครับ โน่นครับโน่นครับใต้ต้นไม้โน่นครับ จอดรถแล้ววิ่งมาเลยครับเพราะว่ามันเป็นคืน ซิ่งนะครับต้องรีบวิ่งครับเดี๋ยวมันจะหลุดครับ จอดเดียววิ่งเข้ามาเลยครับ พอมันเป็นคืนซิ่งครับคืนซิ่ง วิ่งให้ทันนะครับ เดี๋ยวจะหลุดนะครับ <laughs> แต่ตามนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูมารับชมกันนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ จะตอบช้าหน่อยแต่ว่าตอบแน่นะครับ 3-4 วันหรือว่าไงเนี่ยนะครับ ส่วนใครที่สนใจถุงเชลยนะครับ ก็ ID Line นะครับ ID Line แล้วก็ เบอร์โทรนะครับที่ขึ้นตามหน้าจอนี่เลยนะครับ ใครที่สนใจถุงเชลยนะครับ นี่ครับของน้องคนนี้นะครับน้องป๊อปนะครับ ID ไลน์แล้วก็ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะครับ เบอร์โทรกับ ID ไลน์นี่เป็น ตัวเดียวกันนะครับแค่เมมเบอร์โทรของน้องเขาก็ สามารถ ไลน์มันก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับ คู่ดูลายครับ ลายสวยนะครับตัวนี้ แตกงามนะครับ นี่ครับใส่แบบนี้นะครับ สวยงามครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เพื่อความสะดวกในการ เก็บเชลยนะครับ ใครสนใจถุงเชลยนี่เลยนะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรของผมนะครับเบอร์โทรของ น้องเขานะครับ น้องป๊อปนะครับ น้องป๊อปถุงเชลยนะครับ ก็มีอะไรมากนะคลิปนี้ส่วนใครที่ถูกใจก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปนะครับคลิปตอนเขาใหญ่เก่งหุ่นแห่ระเบิดนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เจ้าเทพสายแห้ว ขอบคุณครับ